<coughs> ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ ขอโอกาสกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพและพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และญาติโยมผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ อาตมาก็จะยกตัวอย่างคำว่าสันโดษ ในการปฏิบัติธรรมด้วย ผู้ปฏิบัติเนี่ย จำต้องเข้าใจความหมาย ของธรรมที่ตนปฏิบัติอย่างถ่องแท้ ต้องรู้แนวทางหรือวิธีปฏิบัติและที่สำคัญยิ่ง คือต้องรู้จุดหมายของธรรมข้อนั้น ที่สัมพันธ์กับธรรมข้ออื่นด้วย มิฉะนั้นจะเป็นการปฏิบัติอย่างเลื่อนลอยไร้ ไร้ผล ผิดพลาด กลายเป็น ความงมงาย และเป็น โทษได้เช่นเดียวกันกับการกระทำอย่างอื่น ที่ไร้จุดหมาย ทั้งหลายซ้ำยังเป็นเหตุ ให้มีผู้มองพระพุทธศาสนานี่ไปในทางที่ผิดอีกด้วย โดยเหตุนี้ ก่อนจะปฏิบัติธรรมข้อใดน่าจะศึกษาความหมาย แนวทางปฏิบัติและจุดหมายของธรรมข้อนั้นให้เป็น ข้อเสียก่อน ในที่นี้จะแสดงการ ศึกษาธรรมแบบวิเคราะห์ ไว้สักข้อหนึ่งคือเรื่องสันโดษ ตามที่ปรากฏในหลักฐานทางตำรา ความหมาย ของความสันโดษนี้ศัพท์บาลีเป็น สันตุถี แต่ที่ใช้สัน โตโสเนี่ย มีน้อย มีบ้างแต่น้อยแห่ง โดยโดยพยัญชนะคำว่า สันตุถีเนี่ย หรือ สันโดษ แปลได้ดังนี้หนึ่ง ความ ยินดีพร้อมคือความพอใจ สองความยินดีในของของตน สามความยินดีโดยชอบธรรม รวมความหมายในทางธรรมว่าสันโดษ คือความยินดีในของที่ตนมี ซึ่งได้มาโดยชอบธรรม หรือความพอใจ มีความสุขได้ ด้วยสิ่งที่ได้มาเป็นของตน ด้วยเรี่ยวแรงความเพียรพยายามของตนเองโดยทางชอบธรรม ก็วัตถุประสงค์เนี่ยวัตถุประสงค์ทั่วไป การปฏิบัติสันโดษเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเครื่องสนับสนุนการดำเนินตามอริยมรรคคือการศึกษาปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธศาสนา ที่จะได้บรรลุจุดมุ่งหมายสูงสุด คือวิมุตติ ความหลุดคือความหลุดพ้นเนี่ย ความมีจิตใจเป็นอิสระ หรือนิพพานความดับกิเลสและทุกข์ได้สิ้นเชิง ถ้าวัตถุประสงค์เฉพาะ เพื่อให้จิตใจปลอดโปร่งมั่นคงปราศจากความติดข้องใน สิ่งเย้ายวนปราศจากความครุ่นคิดกังวลในการที่จะหาทางบำรุงบำเรอปรนเปรอตนเองจะได้นำเวลาความคิดและแรงงานมาทุ่มเทอุทิศให้แก่การปฏิบัติหน้าที่ของตนได้เต็มที่ มีความเป็นอยู่ทางด้านวัตถุคือปัจจัยสี่ เอ่อแค่พอดี คือพอเอ่อสะดวกสบาย พอเกื้อกูลแก่สุขภาพแก่การดำเนินชีวิตที่ดีงามและแก่การปฏิบัติจิตหน้าที่ของตน ไม่ใช่เพื่อ โก้ฟุ้งเอ่อฟุ้งเฟ้อหรูหรา แข่งกันโอ้อวดกันว่าเรามี แสวงหาปัจจัยสี่ด้วยความขยันหมั่นเพียร อย่างจริงจังโดยที่ถูกต้อง ชอบธรรมซึ่งเหมาะกับภาวะ และฐานะของตนไม่ขัดหรือเสียหายต่อการปฏิบัติหน้าที่ และสามารถนึกถึงสิ่งที่ตนได้มานั้น ด้วยความอิ่มเอิบภูมิใจพอใจและมีความสุขได้โดยสิ่งที่ตนหามาได้เป็นผลสำเร็จของ ของตนเอง ทำจิตใจให้ปลอดโปร่ง ตั้งมั่นสงบ ไม่กระวนกระวายเอาเวลาความคิดนี่เอา แรงงานมาอุทิศให้แก่การปฏิบัติหน้าที่ ของตนโดยเต็มที่ พยายามแก้ไขปรับปรุงการทำงานให้ก้าวหน้าให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่พร่าเวลาความคิด ให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ความปรนเปรอและมีและ ไม่ให้จิตใจถูกรบกวนด้วยสิ่งเหล่านี้ <coughs> ขออภัยญาติโยม อากาศเปลี่ยนแปลงก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ คำว่าภาวะและฐานะของตนนั้นเช่นเป็นบรรพชิต หรือเป็นคฤหัสถ์ ซึ่งมีขอบเขตแห่งการดำเนินชีวิตการปฏิบัติการประพฤติการปฏิบัติและการหาเลี้ยงชีพแตกต่างกันไปตามระเบียบวินัยขนบธรรมเนียมและประเพณีของสังคม คำว่าขอบเขตเนี่ยปัจจัยสี่นี่เป็นขอบเขต ของสันโดษหมายความว่าสันโดษเป็นธรรมที่จำกัด ไว้ให้ใช้กับปัจจัยสี่คือให้ใช้สันโดษกับสิ่งที่เป็นเครื่องอาศัยเลี้ยงชีวิตด้านวัตถุเท่านั้น ไม่เกินความ ถึงความดีงาม และหน้าที่การงาน กรณีที่สอนไม่ ไม่ให้สันโดษเนี่ย พระพุทธเจ้านี่ ไม่ได้ทรงสอนให้มีความสันโดษในเรื่องทุกอย่าง ในบางกรณีกลับสอนไม่ให้สันโดษ และความไม่สันโดษนี้นับว่าเป็นคุณธรรมสำคัญอย่างหนึ่ง ด้วยเช่นที่จะตรัสตรัสตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายเราได้รู้ชัดคุณ คุณของธรรมสองประการคือความเป็นผู้ไม่สันโดษในกุศลธรรมทั้งหลายอย่างหนึ่ง และ ความไม่รู้ กระย่อในการกระทำความเพียรอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ก็เพราะอาศัยธรรมสองอย่างนี้เช่น เพราะยังไม่ทรงพอพระทัยในความรู้และคุณพิเศษที่ได้ในสำนักของ อาราดาบส และ อุทุกดาบส จึงทรงแสวงและบำเพ็ญเพียรต่อมา และเพราะไม่ทรงท้อถอยเนี่ย จึงบรรลุ โพธิญาณได้ อีกแห่งหนึ่งตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมหกประการย่อมบรรลุความยิ่งใหญ่ และความไพบูลย์ในธรรมทั้งหลายชั่วเวลาไม่นานเลย คือเป็นผู้มากด้วยความสว่างแห่งญาณหนึ่งเป็นผู้มากด้วยการประกอบ การเพียรหนึ่งเป็นผู้มาด้วยความเบิกบานใจ มีปิติและปราโมทย์หนึ่ง เป็นผู้มากด้วยความไม่สันโดษในกุศลธรรมทั้งหลายหนึ่ง เป็นผู้ไม่ ทอดทุระให้กุศลธรรมทั้งหลายหนึ่งไม่มุ่งมั่นพยายามทำให้สิ่งยิ่งขึ้นไปหนึ่ง อันหนึ่งหลักฐานนี้นี่ คุณธรรมคือความไม่สันโดษ ก็มีขอบเขตด้วยกันคือ กำจัด ให้ใช้กุศลธรรมทั้งหลายอันได้แก่ สิ่งที่เป็นความดีงามถูกต้อง ขอบด้วยเหตุด้วยผลเกิดจากปัญญาสิ่งที่ตัดรอนความชั่วนี่ทำให้ชีวิตจิตใจเจริญงอกงามก่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น พูดสรุปเลยนะโยมนะ ท่านสันโดษในปัจจัยสี่แต่ไม่ให้สันโดษใน กุศลธรรม หรือสันโดษในการแสวงวัตถุ แต่ไม่ให้สันโดษในการทำความดี วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ในความ สันโดษ ที่ผู้ยังไม่เคยได้ยินได้เข้าใจในเขาเข้ามาฟังนี้ก็ ก็ขอ อนุโมทนาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย บัดนี้ก็คงจะพอแค่นี้ ขอให้ญาติโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาที่เข้ามาชมในคลิปนี้อาตมาก็ขออนุโมทนา สาธุการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านใดท่านรู้ก็ต้องขออภัย ก็ขอเจริญพร